Enjoy ครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาในธีมกลุ่มดาว สิบสอง ราศีค่ะ วันนี้จะยกตัวอย่างเป็นราศีกันย์ให้ดูกันก่อนนะคะ เอ่อ เรามาทำเป็น case โทรศัพท์แล้วก็ Grip Tok เรซินกันค่ะ จะมีขั้นตอนการทำยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีเคสให้จากใสกลายเป็นสีดำก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเคสสีดำเนาะ โดยใช้ปากกาพอสกาตัวนี้นะคะ สีดำลงให้ทั่วตัวหลังเคสเลยค่ะ อันนี้คือเราได้ตัว case โทรศัพท์มาใหม่นะคะ เป็นเคสแบบมีขอบ ทีนี้การเทเรซินของเราก็ไม่ต้องกลัวหกอีกต่อไปแล้วค่ะ ระบายเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วเราก็หันไปตวงเรซินกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะจะใช้เรซิน A สิบ กรัมนะคะ แล้วก็ B ห้า กรัมค่ะ ชั่งอัตราส่วนตามต้องการแล้วนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งเรซินเป็นสองส่วนนะคะ เพื่อผสมสีม่วงกับสีฟ้าลงไปค่ะ แล้วก็คนให้สีกับตัวเรซินเข้ากันนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำเรซินครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือกากเพชรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้สีน้ำเงิน สีม่วง แล้วก็สีออกชมพูแดงนะคะ ผสมลงไป อันนี้สีน้ำเงินเราจะใส่ในเรซินสีน้ำเงินนะคะ ส่วนสีม่วงกับสีชมพูแดง เดี๋ยวเราจะใส่ในเรซินสีม่วงค่ะ งานนี้นะคะจะสวยหรือไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับเพชรนี่แหละค่ะ ถ้าเราใส่เยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งระยิบระยับสู้แสงมากเท่านั้น เดี๋ยวเราก็จะใส่กากเพชรให้เยอะๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเรซินที่เราผสมไว้ทั้งสองสีนะคะ มาค่อยๆเทลงบน case โทรศัพท์ของเราค่ะ ตรงระหว่างสองสีที่มาเจอกันนะคะ เราก็จะเอาไม้เกลี่ยๆให้สีมันกลืนเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา glitter นะคะ พวกรูปดาว รูปพระจันทร์อะไรพวกนี้นะคะ โรยๆตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ โรยเยอะโรยน้อยตามชอบเลยนะคะ ตรงนี้ ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมกากเพชรสีทองตัวนี้เข้าไปอีก ตัวนี้จะมีลักษณะที่เกล็ดใหญ่กว่าตัวสีฟ้ากับสีม่วงนะคะ มันจึงทำให้ดูแบบมีมิติดูมี texture มากขึ้นค่ะ ในตัว Grip Tok นะคะ เราก็จะทำคล้ายๆกับตัว case โทรศัพท์เลยค่ะ เทเรซินลงไป แล้วก็เพิ่มเติมโดยการแปะจี้ของรูปราศีกันย์เข้าไปค่ะ อันนี้เราคิดว่าตัว glitter นะคะ มันไปกองอยู่กับตัวตัวจี้มากเกินไป เดี๋ยวเราจะใช้ไม้เขี่ยออกเพื่อให้ตัว glitter นะคะ มันอยู่รอบๆจี้จะดูสวยกว่าค่ะ เสร็จแล้วก็เติมเรซินเพิ่มเข้าไปนะคะ เพื่อให้ตัว Grip Tok มันดูเต็มค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไฟลนเพื่อไล่ฟองค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดงานนะคะ ถ้าตรงไหนที่เรซินมันยุบตัวลงหลังจากลนไฟแล้วนะคะ เราก็เติมเรซินลงไป แล้วก็อาจจะเช็ดขอบเช็ดอะไร ถ้าเกิดมีเรซินล้นออกมาเล็กน้อยนะคะ ก็เช็ดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ทิ้งน้องไว้ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาพรีวิวให้ดูกันอีกรอบนึงค่ะ ไป สิบสอง ชั่วโมงน้องก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ชิ้นงานชิ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่เราคิดว่าน้องขึ้นกล้องมากเลย โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ EnjoyCraft ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ